เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
แบงค์มึงลองวิ่งเลย
เออ ปกติป่ะ
เออ เออมันก็วิ่งปกติลองวิ่งเร็วจะวิ่งเร็ว
เออ
เออมึงเออก็วิ่งปกติดีกว่า
ปกติป่ะ มึงลองดิ
ดูกูมึงดูกู <laughs> เฮ้ยแต่ในจอกูมันก็เห็นวิ่งปกตินะ
เดี๋ยวมึงดูจอกู แม่งโคตรโหดเลย
เปลี่ยนชุดก่อน อ่ะเดี๋ยวออกมาเป็นซูเปอร์แมนเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ กูจะเอามอไซค์
เอาฟิตใช่ป่ะ
เอากระโดดซ้อนเฉยเลยสัตว์
เปลี่ยนชุด เอ้ยแบงค์
ฮะ
<laughs> มันต้องใช้ตังค์ว่ะ
ก็ใช้ตังค์ไง
กูมี15 บาทเอาตังค์จากไหนวะ ไปหาตังค์จากไหนวะ
ทำภารกิจอะไรอย่างงี้ไงเดี๋ยวก็ได้ตังค์เอง
สัตว์ปล้นคนได้ไหม
ปนทำเป็นกับ GTA
ไอ้เหี้ย
ซ้อนมา
เลือดหัวกระฉูดเลยทีเดียว
ซ้อนมาซ้อนมาซ้อนมา
สัตว์เดี๋ยวไม่กูไม่ซ้อนมึงเดี๋ยวมึงเจอกูรอแป๊บหนึ่ง
เอา อะไร
ได้ของดีละ
เดี๋ยวซ้อนแป๊บอย่าพึ่งดิขอกูซ้อนก่อน เอาไปโชเฟอร์
เอ๊ะคันนี้อ้าวเหี้ยใครวิ่งตามมา
ขับไป
ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมกูไปหาตังค์ก่อน